สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย กับหนังสือ คิดรวยแบบวิกรม เรื่อง พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ผมมองอนาคตของอมตะว่าจะต้องเดินไปสู่ภูมิภาค และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จะทำแต่นิคมอุตสาหกรรมหรืออยู่ไทยอย่างเดียว คงจะโตต่อเนื่องลำบาก ผมคิดถูกที่เริ่มต้นสร้างนิคมอมตะเวียดนามครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และสร้างแผนพัฒนาธุรกิจใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนอนาคตของอมตะ โดยมีคุณสมหทัยพานิชชีวะเป็นหัวหน้า จนกระทั่งไปดูแลโครงการเวียดนามแล้ว ก็ได้คุณลีน่า อดีตทูตพาณิชย์สิงคโปร์ ประจำประเทศไทยมาแทน ถือว่าได้มีการขยายฐานไปสู่พม่าและลาว จนมีพื้นที่รวมทั้งหมดกว่า สามแสน ไร่ พร้อมกับได้ร่วมเป็นบ้านพี่เมืองน้อง กับเมืองโยโกฮาม่า เพื่อมาช่วยอมตะปรับเปลี่ยนจากนิคมอุตสาหกรรม สู่เมืองอัจฉริยะ โดยโยโกฮาม่ามีประสบการณ์ทำมาก่อนแล้ว จากเดิมที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเมื่อ หกสิบ ปีก่อน มาเป็นเมืองอัจฉริยะในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา จนผู้คนย้ายมาอยู่กินที่นั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีประชากรมากถึง สามจุดห้า ล้านคน เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของญี่ปุ่น ปัจจุบันเป็นเมืองที่มีคนมาตั้งบริษัทเพื่อการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในอนาคต อมตะจะเดินเพียงลำพังสู่เวทีการแข่งขันโลกไม่ได้อีกแล้ว การมองการไกลในระยะยาว ถือเป็นงานหลักที่ต้องทำเพื่อต่อยอดสำหรับการอยู่รอดและเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืน การคิดค้นสิ่งใหม่ๆ โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้อมตะเป็นเมืองที่ก้าวหน้าทันสมัย ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที จึงเป็นงานประจำวันในบั้นปลายชีวิตหลังอายุ ห้าสิบ ปีของผม โดยตั้งใจว่าจะเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดมาวางแผนสร้างเมืองอัจฉริยะอย่างครบวงจรให้เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ โดยจะยึดถือเอาปรัชญา ออวิน มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้ทุกคนทุกฝ่ายในเมืองอมตะนั้นประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า โดยไม่มีใครได้รับผลกระทบที่ไม่ดี อีกทั้งจะไม่ส่งผลเสียหายให้แก่สิ่งแวดล้อมและสังคม การพัฒนาเศรษฐกิจแบบออวิน เป็นทฤษฎีการทำธุรกิจและการบริหารที่ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมของสังคมเป็นหลัก ซึ่งเป็นเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จของทุกองค์กร และของทุกคนที่ทำงานในอมตะ หรืออาศัยอยู่ข้างอมตะ ซึ่งปัจจุบันนี้กว่า เก้าสิบ แปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จและอยู่เย็นเป็นสุข การเริ่มธุรกิจใหม่ๆนั้น ส่วนหนึ่งได้มาจากการเรียนรู้และจากข้อคิดของลูกค้า อีกส่วนหนึ่งมาจากวิสัยทัศน์ที่ผมมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของภูมิภาคเอเชีย เพราะความเป็นจริงนั้น เอเชียมีประชากรมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก มีเงินทุนสำรองถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก มีนิสัยที่ชอบหาเงินและเก็บออม เห็นได้จากการเติบโตทางเศรษฐกิจของเอเชียที่ขยายตัวสูงสุดในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมมองว่าถ้าความขัดแย้งในเอเชียลดต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนเช่นในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา อนาคตเอเชียจะกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนของโลก โดยมีจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และอาเซียน เป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเอเชียขยายตัวเติบโต ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จีนนั้นหันมาพัฒนาตลาดใหม่ๆ ในเอเชียกลางผ่านเส้นทางสายไหมสู่ทวีปยุโรป และผ่านตะวันออกกลางกับแอฟริกา รวมทั้งเอเชีย โดยนโยบายหนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ที่ตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือเป็นโครงการที่ใช้เงินมากที่สุดในการพัฒนาระบบขนส่งในยุคนี้ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศจีนที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลก บวกกับญี่ปุ่นที่หลังจากเห็นจีนสามารถทำโครงการดังกล่าวให้เดินหน้าได้ดีในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จึงได้ประกาศเข้าร่วมวงพัฒนากับจีนด้วย เลยยิ่งทำให้ความสำเร็จ